โอเค อันนี้อะไรบอล
ทูน่าครับ
ทูน่าใช่ไหม
ยัดไส้
ทูน่ายัดไส้ โอ้ยจับภาพหน่อย อ่ะลงมือ วิธีทำใช่ไหม วิธีใส่ไส้ทูน่า ส่วนผสมในทูน่านี้ก็จะมีมายองเนสหอมใหญ่พาสลีย์เกลือพริกไทยนะครับผม แล้วคลุกให้เข้ากันเลยอันนี้วิธีห่อ แบบสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไม่เหมือนอะไรเดีย เหมือนอะไรนะ
เดี๋ยวเหมือนอะไรอ่ะ บะจ่าง
ใช่ใช่ เหมือนบะจ่าง นี่ อร่อยอร่อยเลยเนี่ย